สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคนคุยข่าวกับดิฉันหทัยกาล นาดีค่ะ ติดตามรับชมกันได้นะคะ ออกอากาศสดช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางค่ะ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ Facebook ดูสดนะคะ Live NBT ภาคกลางค่ะ ส่วนวันนี้ประเด็นคนคุยข่าวที่จะมาพูดคุยกันนะคะ มีทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันที่น่าสนใจค่ะ โดยเรื่องแรกนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ ตอนนี้ปลายเดือนตุลาคมแล้วนะคะ ในเรื่องที่หลายหน่วยงานที่อยากจะเข้ามาดูแลนะคะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชน นั่นก็คือในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าทางคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เขาได้มีการประชุมกันแล้วก็อนุมัติในเรื่องของมาตรการรับมือไฟป่าหมอกควัน แล้วก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ รวมไปถึงการยกระดับการคุมเข้มพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะคะ ในเรื่องของการเผาเอ่ยในพื้นที่ป่าพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่เกษตรกรรมอะไรต่างๆ ทั่วประเทศเลยค่ะโดยทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยนะคะ เขาได้มีการอถอดบทเรียนจากปีที่ผ่านมาเป็นการดำเนินมาตรการปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบเจ็ด พอถอดบทเรียนแล้วเขาได้มีการสรุปผลในเรื่องของการประเมินค่ะ การป้องกันแก้ปัญหาไฟป่าฝุ่นละอองหมอกควันนะคะ แล้วก็มีการระดมความคิดเห็นต่างๆนะคะ เพื่อที่จะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยกระดับมาตรการเตรียมพร้อมรับมือขึ้นมาค่ะ ซึ่งหนึ่งในมาตรการที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการจัดทำแผนที่เสี่ยงการเผาและฝุ่นนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกกันว่าเป็น risk map แผนที่ที่จะเสี่ยงว่าพื้นที่ตรงไหนมีความเสี่ยงในเรื่องของการเผาในเรื่องของฝุ่นละอองค่ะ แผนตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นแผนปฏิบัติงานเชิงรุกที่จะมีการช่วยให้ควบคุมพื้นที่ที่จะเกิด พื้นที่ที่มีความเสี่ยง พื้นที่ตรงไหนมีการเผาคุมพื้นที่ตรงนั้นให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ก็ดีนะคะ หรือว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุซ้ำซากในแต่ละปี ก็จะนำพื้นที่ตรงนี้มาลงไว้ในแมปเพื่อที่จะดูในเรื่องของแนวทางการป้องกันค่ะ แล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมด้วย พื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยบางครั้งบางพื้นที่ก็จะเกิดไฟไหม้นะคะ บางครั้งอาจจะเป็นช่วงภัยแล้งนะคะ ก็จะมีในเรื่องของหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆ ก็จะทำให้เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่น พื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว พื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวอาจจะเป็นปลูกข้าวโพด ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกอ้อยตรงนี้นะคะ เขาจะต้องมีการได้รับการบริหารจัดการอย่างดีนะคะ วางมาตรการนะคะ สิ่งที่ทำนั่นก็คือการที่จะต้องมีการลงทะเบียนเกษตรกร ควบคุมการใช้ไฟในพื้นที่เหล่านี้ในพื้นที่ Risk Map ค่ะ ต่อมานะคะ ในเรื่องของการควบคุมพื้นที่ตรงนี้แล้วอีกหนึ่งสิ่งนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของทางกรมควบคุมมลพิษนะคะ เขาออกมาตรการขึ้นมา เป็นมาตรการที่จะควบคุมฝุ่นละอองในพื้นที่เมือง พื้นที่เมืองนะคะ เมื่อกี้เป็นพื้นที่การเกษตร พื้นที่โล่ง พื้นที่ป่า พอมาเป็นพื้นที่เมือง มาตรการก็จะแตกต่างกันไป มาตรการนี้นะคะ เป็นการควบคุมฝุ่นละออง เช่น พื้นที่เมืองก็จะมีรถรายานพาหนะต่างๆนะคะ การขับขี่รถ การที่แบบโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควันพิษต่างๆพื้นที่เสี่ยงเหล่านี้ค่ะ จะมีผลการใช้กฎหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเข้มงวดมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงการจัดกลุ่มนะคะ ใน ในพื้นที่ของการเผาในพื้นที่ชุมชนด้วย ว่าในพื้นที่ตรงไหนนะคะ จะมีการจัดการป้องกัน กลุ่มฝุ่นละอองที่อาจจะเกิดขึ้นในโซนของพื้นที่ที่เสี่ยง เช่นพื้นที่หนาแน่น พื้นที่ชุมชนเมืองนะคะ เขาก็จะมีการวางเป้าหมายในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยแหละค่ะว่าเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดพื้นที่ที่จะทำให้เกิดฝุ่นละอองมากขึ้นนะคะนั่นก็คือการลดพื้นที่เผาไหม้ในพื้นที่ป่าให้ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็ลดการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมลงประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะคราวนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเขาก็ได้มีการวางแผนในเรื่องของการพูดคุยเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะก่อนที่จะเริ่มฤดูหมอกควันในช่วงหน้าหนาวที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะตอนนี้ตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมมกราคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่จะมีปัญหาในเรื่องของหมอกควันข้ามแดน อันนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคุณผู้ชมค่ะที่จะส่งผลต่อค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทยด้วยซึ่งแผนการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็มีแผนเช่นเดียวกันว่าเราจะทำงานด้านไหนนะคะทางกรมควบคุมมลพิษก็บอกว่าก่อนที่จะเริ่มฤดูหมอกควันที่จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะการจัดการปัญหาหมอกควันข้ามแดนเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะเขาก็จะมีการประสานงานไปกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่จะรับรู้รับทราบข้อตกลงร่วมกันในเรื่องของการดูแลพื้นที่เกษตรกรรมการเผาการทำการเกษตรที่จะไม่ให้เกิดมลพิษหรือว่าฝุ่นที่เกิดขึ้นนะคะการป้องกันการลุกลามของไฟป่าที่อยู่ในเขตพื้นที่รอยต่อของประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศไทยนะคะที่มาจากนอกพรมแดนเพื่อที่จะลดการแพร่กระจายของฝุ่นละอองที่จะข้ามเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ คือต้องบอกนะคะว่าการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในช่วงของปลายปีช่วงของเอ่อหน้าหนาวซึ่งเป็นอากาศแห้งนะคะกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการดำเนินการจัดการให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนค่ะเราจะมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการส่งตรงข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วและถูกต้องถูกต้องให้กับพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้นะคะเดี๋ยวนี้ก็คือจะใช้เป็นเทคโนโลยีดิจิทัลละก็จะมีทั้งในเรื่องของการควบคุมฝุ่นละอองการติดตามสภาพอากาศในปี หกเจ็ด นะก็มีการใช้กันบ้างแล้วแต่ปี หกแปด เนี่ยจะเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยค่ะมากขึ้นแล้วก็ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะในเรื่องของการเช็คพื้นที่สะสมของฝุ่นละอองในแต่ละพื้นที่ด้วยเพื่อที่เราจะได้สำรวจตัวเองนะคะว่าอ่ะอย่างพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราควรจะออกจากบ้านไหมเราควรที่จะอยู่ภายในบ้านหรือว่าในพื้นที่ไหนที่จะไปเนี่ยตอนนี้มีความเสี่ยงเท่าไหร่เป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะอ่ะเรื่องถัดมาค่ะคราวนี้มาดูกันในเรื่องของเทศกาลลอยกระทงกันบ้างนะคะ สิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะลอยกระทงปีนี้เราจะต้องเน้นในเรื่องของการจัดงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะมาดูกันนะคะคุณผู้ชมคะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะมีการเชิญชวนในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแหละค่ะเทศกาลลอยกระทงค่ะก็ชวนทุกภาคส่วนจัดงานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นมานะคะซึ่งการจัดงานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะจะเป็นการผลักดันให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเหมือนกับ World Event เป็นจุดหมุดหมายของนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในประเทศไทยนะคะก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยได้เห็นถึงความงดงามของวัฒนธรรมซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะท่านก็บอกว่า ลอยกระทงของไทยเนี่ยนะคะคือเป็นประเพณีที่มีความสำคัญมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะในช่วงฤดูน้ำหลากก็คือในช่วงนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะแก่นแท้ของการลอยกระทงจริงๆแล้วนั่นก็คือในเรื่องของการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะคะการรู้คุณค่าของสายน้ำแม่น้ำลำคลองน้ำที่นำมาใช้ในการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็เพื่อให้ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดงานลอยกระทงในประเทศไทยเนี่ยค่ะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะได้มีการบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆนะคะในการจัดงานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นมาค่ะมีคอนเซปต์นะคะแนวคิดก็คือลอยกระทงวิถีไทยปลอดภัยและใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมนะคะการใส่ใจของสิ่งแวดล้อมในเทศกาลลอยกระทงปีนี้นะคะเขาจะมีทั้งหมดสามด้านด้วยกันอ่ะขึ้น info มาให้ละอันที่เห็นอยู่ทางด้านหลังดิฉันนะคะก็คือลอยกระทงด้านแรกด้านแรกเป็นเรื่องของลอยกระทงวิถีไทยนะคะลอยกระทงวิถีไทยอ่ะก็คือหมายถึงอยากจะให้ทางทุกภาคส่วนเนี่ยค่ะได้มีการสร้างสรรค์การจัดกิจกรรมลอยกระทงที่เป็นประเพณีแบบดั้งเดิมนะคะเพื่อที่การจัดงานเนี่ยเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจในพื้นที่นั้นๆการจัดกิจกรรมประเพณีลอยกระทงจะเน้นคุณค่าสาระของประเพณีนะคะแล้วก็ต้องร่วมกันนะคะในเรื่องของความสะอาดแม่น้ำลำคลองแล้วก็การใช้กระทงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวัฒนธรรมการจัดประเพณีลอยกระทงนะคะการสร้างการตระหนักรู้กับประชาชนว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยเป็นประเพณีที่เป็นมาอย่างยาวนานแต่ละภาคของประเทศไทยก็มีความสำคัญที่แตกต่างมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปนะคะเป็นการเสริมสร้างความรู้แล้วก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่นะคะรวมถึงในการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมการลอยกระทงในปีนี้และสุดท้ายก็คือสนับสนุนในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลนั่นเองนะคะในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะแพร่ภาพประเพณีลอยกระทงเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับชาวต่างชาติอันนี้เป็นด้านแรกนะคะลอยกระทงวิถีไทยด้านที่สองค่ะเรื่องของการลอยกระทงด้วยความปลอดภัย การไป งานลอยกระทงต่างๆก็จะเป็นช่วงเวลาค่ำๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปกิจกรรมลอยกระทงก็จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่รถราต่างๆพาหนะการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรนะคะมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะเจ้าหน้าที่เองพี่น้องประชาชนเองก็ต้องปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดแล้วก็ดูแลความปลอดภัยนะคะเรื่องของการให้คำแนะนำในการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อแน่นอนค่ะในการที่เราไปในพื้นที่ที่มีคนอยู่เยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะยังต้องดูแลมาตรการสุขอนามัยส่วนตัวอยู่นะคะเทศกาลลอยกระทงเราก็ยังเน้นเรื่องนี้และที่สุดท้ายนะคะก็เรื่องของการติดตามกฎหมายระเบียบต่างๆเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดได้แล้วก็เน้นย้ำนะคะในเรื่องของการใส่ใจสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นด้านที่สามนะคะคุณผู้ชมคะ ด้านที่สามการลอยกระทงแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อมอันดับแรกเลยคือในเรื่องของขยะ นะคะร่วมกันกำจัดขยะหลังงานลอยกระทงใช้กระทงที่ไม่ก่อให้เกิดกลายเป็นขยะการไปเที่ยวงานไปเที่ยวทำกิจกรรมต่างๆเราจะต้องไม่สร้างขยะเขาบอกว่าอันนี้เป็นแนวคิด zero waste ป้องกันขยะที่เกิดขึ้นนะคะ zero waste ก็คือการที่ไม่มีขยะเลยขยะเป็นศูนย์นะคะเพื่อให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยยังเป็นสิ่งแวดล้อมที่ปลอดขยะนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องการให้มีการอนุรักษ์น้ำอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วย อ่ะภาพนี้นะคะกิจกรรมค่ะปีนี้ค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะคะมีกำหนดในเรื่องของการจัดงานประเพณีลอยกระทงค่ะอันนี้เตรียมจัดขึ้นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสถานที่ก็คือวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครค่ะก็จะมีการเชิญชวนนะคะใครเข้ากรุงเทพไปได้อาเริ่มนะคะในช่วงเย็นเป็นต้นไปนะคะแสงสีเสียงครบองค์ส่วนในพื้นที่ภูมิภาคต่างๆค่ะก็ไปได้เช่นเดียวกันใครไม่สะดวกเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมเขามีการจัดงานในพื้นที่ภูมิภาคด้วยก็จะมีพื้นที่ห้าเมืองอัตลักษณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นทางเหนือเชียงใหม่ค่ะลอยกระทงสุโขทัย ลอยกระทงตากนะคะภาคกลางก็จะมีสมุทรสงครามนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่ที่ห้าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือลอยกระทงที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ยังรวมไปอีกในพื้นที่แปดเมืองน่าเที่ยวนะคุณผู้ชมใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่นกาญจนบุรีพระนครศรีอยุธยาลำปางค่ะนครราชสีมาขอนแก่น บุรีรัมย์สุรินทร์ภาคใต้นะคะก็จะเป็นภูเก็ตแล้วก็รวมไปถึงทุกๆจังหวัดในแต่ละท้องถิ่นท้องที่ทั่วประเทศเลยนะคะที่จะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะเข้ามาร่วมงานประเพณีลอยกระทงนะคะเพื่อที่จะสืบสานรักษานะคะรวมไปถึงในเรื่องของการคงคุณค่าความเป็นไทยนั่นก็คือในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ นั่นเองค่ะเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วก็ผลักดันให้เทศกาลลอยกระทงเนี่ยนะคะกลายเป็น World Event หมุดหมายของนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกด้วยการที่เราทุกคนนะคะคนไทยค่ะร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีให้กับชาวต่างชาติได้เห็นคุณค่าของประเพณีลอยกระทงในปีนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงต่อไปของคนคุยข่าวค่ะ
ถามว่าคุ้มไหมส่งมาตราสามสิบเก้าเดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาทถ้าใครไม่เจอไม่ประสบกับตัวเองก็อาจจะ เข้าไม่ถึงอาจจะไม่รู้แต่ว่าเราอะได้ประสบกับตัวเองว่าเฮ้ย มันคุ้มกับสิทธิ์ในการรักษาเนี่ย มันคุ้มมาก
สำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิประโยชน์เพื่อดูแลผู้ประกันตนที่ป่วยด้วยโรคหยุดหายใจขณะหลับซึ่งเป็นโรคที่มีความผิดปกติอย่างหนึ่งของการหายใจที่เกิดขึ้นระหว่างนอนหลับและจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันและเกิดความผิดปกติอื่นๆกับร่างกายจนอาจทำให้เสียชีวิตได้ปัจจุบันสามารถเข้ารับการรักษาได้ในสถานพยาบาลตามสิทธิ์โดยการใช้เครื่องอุปกรณ์อัดอากาศขณะหายใจเข้าหรือ ซี แพป โดยเครื่อง ซี แพป เป็นวิธีการรักษาหนึ่งที่ไม่ต้องผ่าตัดแต่จะใช้วิธีการอัดอากาศขณะหายใจเข้าไปในทางเดินหายใจช่วยกระตุ้นให้เกิดรีเฟล็กซ์ทำให้ความตื่นตัวของกล้ามเนื้อในระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการทำงานของหัวใจและความดันเลือดดีขึ้นรวมทั้งจะช่วยให้ผู้ป่วยมีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นอีกด้วยเช่นเดียวกับนายวงศพัฒน์ล้อสินทรัพย์อายุ สี่สิบแปด ปีเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรีได้รับสิทธิการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงไทยเวสเทิร์นเพื่อรักษาอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับ
คุณหมอก็เลยบอกว่าคุณต้องใช้เครื่อง ซี แพค นะ เราก็ตกใจเครื่อง ซี แพค มันมันมันแพงมากเลยนะแล้วอย่างเราเนี้ย จะได้หรอหมอบอกว่าอ๋อตรงนี้ไม่ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า ทางประกันสังคมเนี่ยเขาให้สิทธิ์ผู้ประกันตนในการใช้เครื่องนี้อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยโล่งอกสบายใจ ในในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากถึงผู้ประกันตนทุกท่านนะครับที่ กำลังจะออกจากงานหรือว่าออกจากงานแล้ว ภายในหกเดือนนับจากวันที่ออกจากงานนะครับผมให้ไปต่อประกันสังคมมาตราสามสิบเก้านะครับผมเพราะว่าสิทธิ์ในการรักษาสิทธิ์ในการคุ้มครองคุณเนี่ย มันดีที่สุดแล้วก็เลยได้ใช้รักษาณตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เรื่อยมาแล้วการรักษาเนี่ยรู้สึกว่าอาการดีขึ้น
ครับสำหรับนะครับผู้ประกันตนนะครับที่มีอาการที่เข้าข่ายอย่างเช่นนะครับการหยุดหายใจขณะนอนหลับนะครับนอนกรนนะครับหรือมีความง่วงขณะทำงานช่วงกลางวันนะครับ ก็สามารถมาปรึกษาครับกับคุณหมอนะครับที่โรงพยาบาล ตามสิทธิประกันสังคมได้เลยนะครับผม
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
ยังอยู่กับคนคุยข่าวนะคะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้ค่ะมาดูในเรื่องของประกันสังคมกันบ้างค่ะทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะได้มีการจับมือกันค่ะกับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสนี่เองนะคะแล้วก็รวมไปถึงจับมือกับทางกระทรวงการคลังค่ะมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ค่ะโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถามว่าทำไมก็เป็นการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับผู้ประกันตนนะคะทั้งมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เพื่อให้เขากลุ่มนี้นะคะมีบ้านเป็นของตัวเองด้วยโดยยื่นผ่านทางแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus ได้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่จะถึงเนี่ยแหละค่ะมาดูข้อมูลนะคะในเรื่องของทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยค่ะเขาจะมีการนำเงินนะคะวงเงินเนี่ย หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะไปฝากไว้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์เพื่อที่ให้เงินก้อนนี้เนี่ยค่ะสามารถที่จะนำไปปล่อยกู้ให้กับผู้ประกันตนสามกลุ่มที่บอกไปมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ เพื่อที่จะนำไปใช้ซื้อบ้าน ซื้อที่ดินก็ได้สร้างบ้านนะคะ แล้วก็หรือจะนำไปซ่อมบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโดยที่เงื่อนไขอะค่ะ คนที่จะกู้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ วงเงินกู้นะคะ แต่ละคนค่ะต้องไม่เกิน สองล้านบาทนี่ ไม่เกิน สองล้านบาทนะคะ ดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ยคือดอกเบี้ยต่ำมากๆนะคะ คือเขาช่วยเหลือเต็มที่ มาดูอัตราดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายนะคะ ปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พอเข้าปีที่หกถึงปีที่แปด อัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสอง ส่วนปีที่เก้าไปจนถึงตลอดอายุสัญญาของผู้กู้จะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้า น้อยลงนะคะ อันนี้ถือว่าเวลาเช็ค เอ็ม อาร์ อาร์ หรือว่าอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนะคะ ก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส นะคะ อย่างปัจจุบันตอนนี้เนี่ย เอ็ม อาร์ อาร์ จะอยู่ที่ หกจุดห้าสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างของถ้ากู้ไปแล้ว ถ้ายังอยู่ หกจุดห้า ก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีที่ หกถึงแปด นะคะ แล้วก็จะดูอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันนะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ ปัจจุบันของธอส นั่นเอง ทีนี้นะคะก็ต้องบอกว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ท่านก็บอกว่าใครที่สนใจนะคะ แต่ว่าวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ที่ทางประกันสังคมเก็บเอาไว้ที่ตรงธอสเนี่ยแหละ เพื่อจะไปปล่อยกู้เนี่ยค่ะ ถ้าเงินหมด แต่ว่ายังมีใครสนใจที่ยังอยากที่จะขอกู้อยู่นะคะ ทางประกันสังคมเนี่ยก็จะนำกระบวนการการกู้เงินตรงนี้ค่ะ เข้าประชุมกับบอร์ดคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นการประชุมเพื่อขอขยายวงเงินให้มากขึ้น เพื่อเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกันตนนะคะ มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าผู้ประกันตนท่านใดค่ะ ที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ไปติดต่อเลยที่สำนักงานประกันสังคมทุกที่นะคะ ในพื้นที่ที่เราอยู่ก็ได้ หรือไปสอบถามได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ และต่อมาค่ะ เป็นนี้เป็นเรื่องของการหาวิธีป้องกันประกันสังคมล่ม อันนี้คือต้องบอกนะว่าเป็นเรื่องของการสืบเนื่องนะคะ เงินจากประกันสังคมเนี่ยค่ะ ก็คือว่ามันมีการมีการวิเคราะห์นะคะ จากคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้ต่างๆเนี่ยนะคะ บอกว่าในปี อนาคตนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยคือตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุละ เพราะฉะนั้นในอนาคตต่อไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ถ้าสังคมผู้สูงอายุขยายตัวกว้างขึ้นคนทำงานน้อยลง เพราะฉะนั้นเงินที่ส่งเข้าประกันสังคมเนี่ยจะต้องน้อยลง อนาคตอาจจะหมดได้นะคะ ก็เลยมีการเข้า ที่ประชุมกันในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นเพื่อที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับกองทุนประกันสังคมเนี่ยแหละค่ะโดยการเข้าที่ประชุมค่ะก็มีหลายท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะท่านปลัดกระทรวงแรงงานผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนะคะผู้ ผู้บริหารกระทรวงแรงงานนะคะคณะกรรมการประกันสังคมนักวิชาการผู้แทนพรรคการเมืองต่างๆเข้าร่วมประชุมกันนะคะอันนี้ก็ประชุมกันไปเรียบร้อยแล้วที่ห้องแซฟไฟอาคาร Impact Form เมืองทองธานีที่ผ่านมานะคะคราวนี้เขาก็เลยคุยกันนะคะในกลุ่มของที่ประชุมเนี่ยก็บอกว่าข้อมูลตรงนี้มันก็คือเป็นข้อมูลที่ทางประกันสังคมอะค่ะได้ให้เอาไว้นะคะว่าการสร้างหลักประกันสังคมให้กับแรงงานนะคะตอนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มาจนถึงปัจจุบันนี้ สามสิบสี่ ปีแล้วนะ กองทุนประกันสังคมเนี่ยมีเงินอยู่สะสม สองจุดหก ล้านล้านบาท นะคะเงินก้อนนี้ให้ความคุ้มครองผู้ประกันตนสามกลุ่มมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ เนี่ยทั่วประเทศไทยกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนเลยนะคะคราวนี้อย่างที่บอกค่ะประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแรงงานที่จะเข้าสู่ระบบในการทำงานนะคะแล้วก็จ่ายเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยน้อยลงแน่นอนก็เลยคาดการณ์กันไปเนี่ยค่ะว่า อีก สามสิบ ปีข้างหน้า เงินกองทุนประกันสังคมจะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปีที่สามสิบ มีแนวโน้มเป็นไปได้ว่าจะเหลือศูนย์บาทนะคะนั่นคือหมายถึงการล่มสลายของกองทุนประกันสังคมนะคะนะคะเขาก็เลยมีการหาวิธีป้องกันแนวทางป้องกันที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็จะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือในเรื่องของการขยายการครอบคลุมหลักประกันสังคมด้วยสิทธิประโยชน์ที่เพียงพอนะคะเพื่อจูงใจให้คนเนี่ยเข้ามาทำงานนะคะทำในเรื่องของอนาคตของระบบประกันสุขภาพให้มันทันสมัยให้มันดีให้มันครอบคลุมเพิ่มมากขึ้น สร้างการเอ่อขออภัยค่ะการสร้างความยั่งยืนของกองทุนประกันสังคมนะคะรวมไปถึงสุดท้ายก็คือแนวทางการบริหารเงินของกองทุนเพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะเข้าถึงประชาชนสามกลุ่มนี้ให้มากที่สุดนะคะรวมไปถึงการนำไปใช้ในการพัฒนาแล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างเสถียรภาพของกองทุนแล้วก็สร้างความยั่งยืนของกลุ่มผู้ประกันตนนะคะอ่ะนะคะนี่ก็เป็นการหาวิธีนะคะสามสิบปีข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็คิดว่าจะไม่เกิดขึ้นถ้ามีการบริหารการจัดการเงินกองทุนที่ดีด้วยนะคะวันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะในรายการคนคุยข่าวค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
พี อาร์ ดี โอ ที ที Platform เว็บแอปพลิเคชันใหม่ที่รวมทุกเนื้อหาคุณภาพจากสื่อกรมประชาสัมพันธ์ที่คุณคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็น NBT ทู เอช ดี
พระราชกฤษฎีกายุบสภาไปเมื่อวานนี้นะครับ
NBT อีกสี่สถานีภูมิภาค
กับปฏิบัติการฝนหลวง
ส่วนแรงข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นนี้
คือขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ราชการตัวนะครับ
ที่ชวนคุณผู้ชมครับมาเบิ่งเรื่องของการพัฒนาด้านการคมนาคม
และทีวีภาษาอังกฤษ NBT World
He expressed his belief that Thailand will benefit directly and indirectly from hosting the expo.
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั้งส่วนกลางและภูมิภาค หนึ่งร้อยสี่ คลื่นความถี่ อยู่ที่ไหนก็รับฟัง รับชมได้ หรือคลิปเด่นประเด็นร้อนจาก YouTube ในเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์กว่าร้อย Channel รวมทุกคอนเทนต์คุณภาพและเหตุการณ์สำคัญเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์พฤติกรรมผู้บริโภคสื่อยุคใหม่
สันการเลือกตั้งน่าจะมีสีสันฉูดฉาด
และเป็นศูนย์กลางข้อมูลข่าวสารภาครัฐด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่นี่เว็บแอปพลิเคชัน พี อาร์ ดี โอ ที ที Platform
เปิดประเด็น
ปลาหมอคางดำ
หาทางออก
ผมเจอแล้วผมเจอเยอะด้วย
มหาดไทยต้องลงมาผู้ว่าต้องลงมา
หน่วยงานภาครัฐว่าจริงจังกันแค่ไหน
ปัญหาปลาหมอคางดำจังหวัดจันทบุรี
ถ้าเกิดวันนี้ บ้านเขาถูกทำลายนะ
ไม่ได้ปล่อยไปเป็นเหยื่อนะ
ตอนนี้ไม่ใช่โลกร้อนแล้วเป็นโลกเดือด
ร่วมคิดเพื่อหาแนวทางแก้ไขบูรณาการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำจังหวัดจันทบุรี กับรายการเวทีชาวบ้าน รับชมพร้อมกันวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง NBT ภาคกลางทีวีดิจิตอลกดหมายเลขสิบเอ็ด